เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่บริดเจตแม่บ้านสาวแว่นคนหนึ่งที่แรกเริ่มก็มีชีวิตครอบครัวที่ดี บริดเจตอยู่กับสามีที่ชื่อดอน เธอและสามีนั้นใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยและหรูหรามาสักพักใหญ่ๆ จนกระทั่งเงินที่มีนั้นเริ่มน้อยลง เปลี่ยนจากการมีเงินกลายเป็นว่าทั้งคู่นั้นมีหนี้มากยิ่งขึ้น แม้กระทั่งแม่บ้านที่พวกเขาจ้างมาทำความสะอาดบ้าน บริดเจตก็ไม่มีเงินจ่าย จนแม่บ้านต้องมาตามทวงค่าจ้างถึงบ้าน ตอนนี้สถานการณ์หนี้สินค่อนข้างวิกฤตมาก เพราะใช้ชีวิตแบบไม่ได้วางแผน ดอนและบริดเจตก็เลยปรึกษากันว่าจะเอายังไงดี เพราะตอนนี้บริดเจตเธอก็ไม่ได้ทำงานอะไร เธอก็เลยเริ่มคิดหาวิธีหาเงิน เพื่อที่จะทำให้เธอหมดหนี้และมีชีวิตที่ดีขึ้นจนได้ หลังจากที่คิดได้ว่าจะต้องทำงานเพื่อหาเงินมาใช้หนี้ให้ได้ บริดเจตไปสมัครงานหลายที่ แต่ก็ไม่มีที่ไหนรับเธอเลย เพราะว่าเธออายุค่อนข้างมากแล้ว และตำแหน่งของเธอก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการของตลาด จนกระทั่งบริดเจตเดินทางเข้ามาสมัครงานเป็นแม่บ้านของธนาคารกลาง พอไปถึง แม่บ้านคนที่อยู่มาก่อนก็เริ่มสอนงานเธอทันที บริดเจตได้เรียนรู้งานแม่บ้านในธนาคารและได้รู้ว่า ที่ธนาคารแห่งนี้มีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด มีกล้องวงจรปิดทุกจุดทุกมุมของธนาคาร บริดเจตได้มีโอกาสได้เข้าไปทำความสะอาดในห้องปฏิบัติการความปลอดภัยของธนาคาร ซึ่งในห้องนั้นมีหน้าจอกล้องวงจรปิดคอยดูการทำงานของพนักงานทุกคนเพื่อความปลอดภัย และที่นั่นเองทำให้บริดเจตได้เห็นว่า มันมีเงินมากมายวางกองเป็นปึกตรงหน้าเธอ แต่มันก็ยากมากที่จะเอามาเป็นของตัวเองได้ และสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากกว่านั้นก็คือบริดเจตเธอเดินผ่านห้องทำลายเงินที่มีนีน่าเจ้าหน้าที่ทำลายเงินสาวคนหนึ่งที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ทำลายเงินเก่าๆ มีธนบัตรหลายร้อยปึกถูกทำลายเพราะว่าเก่าบ้างชำรุดบ้าง แล้วทางโรงกษาปณ์ก็จะนำธนบัตรใหม่ส่งมาให้ บริดเจตไม่เคยเห็นขั้นตอนนี้มาก่อน เธอไม่คิดว่าเงินในห้องที่เตรียมถูกทำลายจะมีเยอะมากขนาดนี้ ก่อนที่เธอจะเดินผ่านไปและไปทำความสะอาดที่ห้องอื่นๆต่อ
หลังจากที่บริดเจตเธอได้เข้าไปทำงานที่ธนาคาร เธอก็กลับมาหาดอนที่บ้าน สามีของเธอก็ยังคงทำงานต่อไป เธอกลับบ้านมาด้วยความเหนื่อยล้า กลับมาถึงบ้านก็ต้องเจอกับท่อน้ำที่แตกอีก ดูเหมือนว่าช่วงนี้ชีวิตของเธอจะพังไปหมดทุกอย่าง แต่ยังไงก็ตามในสมองของเธอตอนนี้ มันกลับคิดเรื่องเงินที่ธนาคารมากขึ้น ในวันนั้นบริดเจตออกไปซื้อก๊อกน้ำใหม่เพื่อมาเปลี่ยนที่บ้าน เธอคิดอะไรบางอย่าง หันไปเจอกับแม่กุญแจหลายแบบที่วางขายอยู่ บริดเจตเห็นว่าแม่กุญแจที่วางขายอยู่นั้น มันมีลักษณะคล้ายกันกับแม่กุญแจที่ใช้ล็อกเงิน ที่กำลังจะทำลายจำนวนมหาศาลนั้น เธอวางแผนที่จะขโมยเงินในห้องทำลายธนบัตรออกมาใช้ให้ได้ เมื่อกลับบ้านไปเธอก็เลยรีบวางแผน เธอทำงานมาระยะหนึ่งก็เลยพอรู้แล้วว่า ห้องไหนมีอะไรบ้าง และทางเข้าออกนั้นมีตรงไหนบ้าง บริดเจตเป็นคนช่างสังเกต เธอรู้แม้กระทั่งมุมกล้องวงจรปิด เธอเริ่มเขียนแผนผังลงในสมุด ดูว่ามีช่องตรงไหนที่จะทำให้เธอเข้าไปขโมยเงินในห้องทำลายเงินได้บ้าง เรียกได้ว่าเริ่มวางแผนอย่างมืออาชีพมากทีเดียว เพราะเธอรู้มาว่ากุญแจที่จะสามารถไขรถเข็น เก็บเงินสดนั้นมีเพียง 3 ดอกในธนาคารกลางเท่านั้น ซึ่งมันก็อยู่ต่างจุดกันไป ดอกแรกอยู่ที่ห้องคัดแยกเงิน กุญแจดอกที่ 2 อยู่ที่เจ้าหน้าที่ที่ห้องตรวจ และดอกสุดท้ายก็อยู่ในห้องทำลายที่นีน่านั้นทำงานอยู่ ต่อมาบริดเจตพอจะมีแผนขโมยเงินในหัวแล้ว แต่สิ่งที่เธอต้องทำต่อไปก็คือหาผู้ร่วมขบวนการ ซึ่งเธอจะต้องหาพวกมาร่วมขบวนการปล้นเงินในครั้งนี้ให้ได้ บริดเจตพยายามทดสอบคนในธนาคารกลาง แต่ก็ไม่มีใครที่จะร่วมมือกับเธอได้เลย ทุกคนทำงานด้วยความซื่อสัตย์และมืออาชีพมากๆ แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูจะเข้าตาเธอเป็นอย่างมากก็คือแจ็คกี้ หญิงสาวที่ทำงานเป็นคนเข็นรถเงิน ซึ่ง character ของแจ็คกี้นั้น เธอก็เป็นคนที่ค่อนข้างอินดี้มากๆในสายตาของบริดเจต เพราะแจ็คกี้นั้นชอบอยู่คนเดียว แล้วเธอก็เสียบใส่หูฟังเต้นทั้งวันโดยที่ไม่สนใจใคร แจ็คกี้ก็เลยเป็นเป้าหมายแรกที่บริดเจตคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ จากนั้นบริดเจตก็มีโอกาสได้คุยกับนีน่า เจ้าหน้าที่ทำลายเงินที่อยู่ด่านสุดท้าย บริดเจตพยายามเกลี้ยกล่อมนีน่าให้เข้าร่วมขบวนการปล้นของเธอ แต่นีน่าเธอก็ปฏิเสธไป เพราะนีน่าเอ็มคิดว่าทางธนาคารนั้นส่งเจ้าหน้าที่มาลองใจเธอ นีน่าเธอก็เลยปฏิเสธไป เพราะนีน่าเธออยากกลับไปหาลูกชายของเธอมากกว่า เพราะตอนนี้นีน่าเธอกำลังเลี้ยงลูกชายอยู่ นีน่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องเลี้ยงลูกชายคนเดียวมาตลอด ไม่ว่าบริดเจตนั้นจะตามตื้อนีน่ายังไง ถึงขนาดตามไปถึงที่บ้าน นีน่าก็ยังไม่ยอมใจอ่อนกับเธอ บริดเจตและไม่ยอมร่วมขบวนการในครั้งนี้ได้อยู่ดี
ตัดภาพมาอีกวันของนีน่า เธอมาที่ทำงาน เธอพบว่ามีใบปลิวมากมายในตู้ล็อกเกอร์ของเธอ ใบปลิวนั้นเป็นใบปลิวของโรงเรียนต่างๆ ที่เธอตั้งใจจะส่งลูกไปเรียน แต่เธอก็ไม่มีเงินมากพอที่จะส่งลูกไปเรียนได้ แต่ละโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนดีๆทั้งนั้น จนนีน่าเธอได้เจอกับบริดเจตอีกครั้งในที่ทำงาน บริดเจตก็ยังยื่นข้อเสนอเดิมให้เธออยู่ เรื่องที่จะมาร่วมขบวนการปล้นกับเธอด้วย โดยพวกเธอเข้าไปคุยและตกลงกันในห้องน้ำ พวกเธอตกลงพูดคุยกันอยู่นาน จนนีน่านั้นตกลงที่จะร่วมขบวนการปล้นครั้งนี้กับบริดเจตด้วย แต่สิ่งเดียวที่นีน่าขอก็คือ เธอไม่อยากให้มีอะไรผิดพลาดเลย เพราะเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ แน่นอนว่าจะไม่มีใครเลี้ยงดูลูกชายของเธออย่างแน่นอน จากนั้นทั้งบริดเจตและนีน่าก็ได้ไปดักรอเป้าหมายแรก ที่อยากจะให้มาเข้าร่วมกระบวนการด้วยก็คือแจ็คกี้ ระหว่างที่รอแจ็คกี้อยู่นั้น นีน่ากับบริดเจตเห็นแจ็คกี้เดินมา แล้วแจ็คกี้ก็ทำกระเป๋าตกลงมาทำให้ข้าวของในกระเป๋าของแจ็คกี้นั้นร่วงหล่นลงมา ข้าวของกระจายเต็มไปหมด หนึ่งในนั้นมีเข็มฉีดยาอยู่ด้วย นีน่ากับบริดเจตก็เลยคิดว่าแจ็คกี้นั้นใช้ยาเสพติดหรือเปล่า จนพวกเธอได้เข้าไปคุยกันในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อตกลงที่จะร่วมขบวนการปล้นกันในครั้งนี้ ซึ่งแจ็คกี้เธอก็เป็นคนที่ชิลมากๆ เธอตกลงที่จะร่วมขบวนการกับนีน่าและบริดเจตโดยที่ไม่ได้ถามเงื่อนไขอะไรมากมาย เท่ากับว่าแก๊งปล้นในตอนนี้มีทั้งหมด 3 คน 3 สาว ซึ่งก็คือบริดเจต นีน่าและแจ็คกี้ หลังจากนั้นพวกเธอก็เริ่มนัดแนะวางแผนกัน โดยใช้สัญญาณมือเป็นสัญญาณบอกกัน มันคือการใช้นิ้วมือแตะไปที่ปลายคิ้ว เพื่อเป็นสัญญาณว่าพร้อมปฏิบัติการ ในวันต่อมาเริ่มขั้นตอนแรกของการปล้นที่ทั้งสามสาววางแผนกันมา เริ่มต้นที่บริดเจตก่อน เธอเอาแม่กุญแจซ่อนไว้ใต้หัวเข็มขัดที่เป็นโลหะของเธอ เพราะว่าเวลาที่เธอเข้างานมีการตรวจโลหะก่อนพอเครื่องดังมันก็จะกลายเป็นว่าเครื่องตรวจจับโลหะนั้น ดังเพราะหัวเข็มขัดของเธอนั่นเอง หลังจากที่บริดเจตผ่านการตรวจจับโลหะมาแล้วเรียบร้อย เธอก็เอาแม่กุญแจตัวใหม่ที่พกมาซ่อนไว้ในตู้ล็อกเกอร์ พอถึงเวลาพักกลางวัน ทั้ง3คนนั่งกินข้าวกันคนละที่เพื่อไม่ให้เป็นที่น่าสงสัย แล้วบริดเจตก็เริ่มส่งสัญญาณใช้นิ้วมือแตะที่ปลายคิ้วให้นีน่ารู้ว่า พวกเธอจะเริ่มปฏิบัติการแล้ว นีน่าส่งสัญญาณต่อไป และส่งสัญญาณไปที่แจ็คกี้ทันที แจ็คกี้เห็นสัญญาณนั้นแล้ว แต่เธอกลับไม่ตอบกลับ แล้วแจ็คกี้เธอก็ยังส่ายหัวแบบแรงมาก ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำเอานีน่าและบริดเจตนั้นงงไปเลยว่า สรุปแล้วแจ็คกี้จะยังร่วมขบวนการกับพวกเธออยู่ไหมเนี่ย ซึ่งพอมีปัญหาความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นในทีมทั้ง3คนก็เลยเข้าไปคุยกันในห้องน้ำซึ่งตอนนี้ปัญหาก็คือแจ็คกี้ ตัวของแจ็คกี้นั้นเธอบอกว่าวันนี้เธอรู้สึกไม่ดีเลย ไม่พร้อมที่จะปฏิบัติการอะไรทำให้บริดเจตและนีน่านั้นหัวเสียเป็นอย่างมาก สรุปว่าแผนการที่จะเริ่มต้นทำในวันนี้นั้นก็ล่มลงไป แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นข้อดีเหมือนกัน เพราะว่าในเย็นวันนั้นหลังเลิกงาน มีทีมรักษาความปลอดภัยของธนาคารกลางมาสุ่มตรวจพนักงานทุกคนอย่างละเอียดทำให้นีน่าและบริดเจตนั้นรอดตัวไป เพราะว่าถ้าฝืนทำภารกิจไปในวันนี้ พวกเธออาจจะถูกจับได้ไปแล้ว
วันต่อมาภารกิจการปล้นของทั้งสามสาวก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เริ่มที่บริดเจตก่อน เธอเข้าไปทำความสะอาดที่ห้องต่างๆ ตามปกติเหมือนที่เธอเคยทำ ไปจนถึงห้องเก็บรถขนเงินที่เตรียมจะเอาไปทำลาย จังหวะนั้นบริดเจตก็แอบเอาแม่กุญแจตัวใหม่ไปแขวนไว้ที่กรงจนเงิน ระหว่างที่บริดเจตปฏิบัติการอยู่นั้น เธอก็ฉลาดมาก เพราะว่าเลือกมุมที่กล้องวงจรปิดนั้นไปไม่ถึง เป็นมุมอับที่ไม่มีใครมองเห็นได้แน่นอน ต่อจากนั้นบริดเจตก็ได้ไปบอกเลขที่รถเข็นขนเงินกับแจ็คกี้ ซึ่งในครั้งแรกนี้เลขรถเข็นนั้นเป็นเลข 4937 แจ็คกี้ก็ดำเนินแผนการต่อด้วยการไปรับรถเข็นหมายเลขนั้น เพื่อที่จะขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นที่ต้องทำลายธนบัตรต่อไป แล้วระหว่างที่แจ็คกี้เธอกำลังรอลิฟต์อยู่นั้น เธอก็แอบหยิบลูกกุญแจที่เตรียมไว้ออกมาไขตู้เงิน และหยิบเงินออกมาหลายปึก เพื่อมาหย่อนในถังขยะข้างหลัง ซึ่งจังหวะนั้นไม่มีคนเห็น จะมีก็แต่กล้องวงจรปิดในห้องปฏิบัติการเท่านั้น ที่มีเจ้าหน้าที่ดูอยู่ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นพิรุธมากนัก เพราะว่าเธอก็เต้นไปทำงานไปเป็นประจำของเธออยู่แล้ว เจ้าหน้าที่ในห้องวงจรปิดที่ดูอยู่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร พอได้เงินมาจำนวนหนึ่งที่น่าพอใจใส่ลงในถังขยะแล้ว แจ็คกี้ก็ล็อกกุญแจและแขนทอดแขนเงินต่อไป โดยไม่มีใครสงสัย แล้วหลังจากนั้นบริดเจตก็มาเก็บขยะพอดี เป็นงานที่เธอทำประจำอยู่แล้วก็เลยไม่มีใครสงสัยว่าในถุงดำที่บริดเจตเก็บไปนั้นเป็นถุงเงิน เมื่อรถเข็นเงินเข็นมาที่ด่านสุดท้าย เป็นด่านที่นีน่านั้นทำงานอยู่ นีน่าได้ไปหยิบเอาแม่กุญแจและเลขที่ตู้ขนเงินที่บริดเจตเอามาซ่อนไว้ให้ตอนทำงาน ซึ่งแม่กุญแจอันนี้เป็นแม่กุญแจตัวจริง ที่บริดเจตนั้นถอดออกชั่วคราว พอแจ็คกี้ขึ้นลิฟต์และจนเงินมาที่ห้องทำลาย นีน่าก็ทำการเอาแม่กุญแจตัวจริงใส่สลับ และใส่กลับไปที่เดิม จบภารกิจของพวกเธอแล้วในการปล้นอย่างแนบเนียนในครั้งนี้ หลังจากที่จบงานแล้ว พวกเธอทั้ง3คนก็เข้าไปแบ่งเงินกันที่ห้องน้ำ ได้เงินมาจำนวนมากพอสมควร ที่จะทำให้พวกเธอยิ้มออก พวกเธอก็ซ่อนเงินไว้ตามตัวตามเสื้อผ้าของพวกเธอ พอถึงเวลาเลิกงานพวกเธอจะต้องถูกตรวจค้นก่อนจะกลับออกจากธนาคาร บริดเจตกับนีน่านั้นไม่มีปัญหา พวกเธอซ่อนเงินไว้ในร่างกายอย่างมิดชิดและผ่านด่านตรวจไปได้ด้วยดี จะมีก็แต่แจ็คกี้เท่านั้นที่ทำตัวเลิ่กลั่กมากกว่าใคร จนทำให้เงินที่ซ่อนเอาไว้ใต้กางเกงของเธอนั้นโผล่ออกมา แต่แจ็คกี้ก็ยังไม่รู้ตัวว่าอาจจะโดนจับได้นะ แม้ว่าบริดเจตและนีน่าจะพยายามส่งซิกให้เธอรู้มากแค่ไหน แต่มันก็ไม่ทำให้เธอรู้ตัวได้เลย นีน่าก็เลยถ่วงเวลาให้แจ็คกี้ด้วยการพูดคุยต่อไปต่อมากับแบรี่ ยามคนหนึ่งที่กำลังตรวจค้นพนักงานอยู่ แบรี่นั้นแอบชอบนีน่ามาสักพักแล้ว นีน่าก็เลยสามารถพูดคุยถ่วงเวลาได้สักพัก และมันอาจจะทำให้แบรี่เข้าใจได้ว่านีน่านั้นมีใจให้เขาแน่ๆ และดูเหมือนว่าสถานการณ์จะไม่ดีแล้ว เพราะว่าผู้จัดการธนาคารนั้นเดินตรงดิ่งเข้ามาทันทีตรงที่กำลังตรวจค้น บริดเจตก็เลยกลัวมากคิดว่าโดนจับได้แน่ๆ แต่แล้วผู้จัดการก็เดินพุ่งเข้ามาและเก็บเอาบัตรพนักงานของบริดเจตที่ตกอยู่คืนให้เธอ จังหวะนั้นเองที่แจ็คกี้ก็รู้ตัวพอดีว่าเงินมันโผล่ออกมาจากขอบกางเกงของเธอ เธอก็เลยรีบยัดมันลงไปแล้วก็รอดออกมาจากที่ทำงานได้อย่างปลอดภัย
เมื่อกลับมาถึงที่พัก ทั้ง3คนก็เอาเงินมากองรวมกัน และแบ่งกันอย่างมีความสุข จากภารกิจการปล้นที่พวกเธอทำสำเร็จในครั้งนี้ ตอนนี้ทั้ง3คนมีความสุขมาก ในขณะที่พวกเธอโปรยเงิน มีความสุขกับสิ่งที่ทำสำเร็จอยู่นั้น ดอน สามีของบริเจตก็เดินเข้ามาพอดีทำให้ดอนนั้นรู้ว่าบริเจตและแก๊งสามสาวของพวกเธอนั้น ได้ทำการไปปล้นธนาคารมาสำเร็จ ดอนก็เลยไม่ชอบใจนักกับการปล้นธนาคารของภรรยา คืนนั้นทั้งคู่ก็เลยเถียงกันเล็กน้อย แต่บริเจตก็ยังยืนยันว่าเธอจะทำต่อไป เพราะว่าภาระหนี้สินทางบ้านตอนนี้ค่อนข้างหนักมาก เธอจะทำมันจนกว่าจะสามารถใช้หนี้ที่มีอยู่ได้จนหมด ดอนกับบริเจตก็ทำการแบ่งเงินไปฝากกับธนาคารอื่นๆบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นที่น่าสงสัย พวกเขาเลือกที่จะฝากบางส่วนไม่มากจนเกินไป ส่วนนีน่าตอนนี้เธอก็สามารถพาลูกชายไปเข้าเรียนในโรงเรียนที่หวังเอาไว้ได้ เรียกได้ว่าตอนนี้ทั้ง3คนที่ทำการปล้นก็ได้เงินออกมาใช้อย่างสุขสบาย ตามที่พวกเธอนั้นต้องการ จนเวลาผ่านไป6 เดือน พวกเธอก็ยังทำการปล้นอยู่อย่างนั้น โดยไม่มีใครสงสัย เพราะทุกอย่างมันเนียนมาก จนไม่มีใครจับได้ ทำให้พวกเธอได้เงินออกมาใช้อย่างมหาศาล ตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่พวกเธอปล้นเงินมาเรื่อยๆทำให้พวกเธอมีชีวิตได้อย่างที่ต้องการหนี้สินที่เคยมีอยู่ก็หมดไป ทั้งสามครอบครัวก็เลยนัดมากินข้าวด้วยกัน ที่ร้านอาหารหรูแห่งหนึ่ง มีนีน่า มีบริเจต และดอน และแจ็คกี้ที่มากับแฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อบ๊อบ หลังจากที่ทั้งสามครอบครัวทานอาหาร และพูดคุยทักทายกันไปบ้างเล็กน้อย หัวข้อเรื่องการปล้นก็ถูกหยิบขึ้นมาพูดอีกครั้งสำหรับบริเจตแล้ว การที่เธอเป็นคนเริ่มเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมา เธอบอกว่าเธอจะทำมันต่อไป แต่ดอนและนีน่านั้นไม่เห็นด้วย พวกเขาคิดว่าเงินที่ได้มานั้นทำให้ตั้งตัวได้แล้ว แล้วมันก็มากพอแล้วด้วย แต่ทางฝั่งแจ็คกี้และบ๊อบ พวกเขาเห็นด้วยกับบริเจตและอยากจะทำต่อ เพราะว่าพวกเขาอยากได้เงินเพิ่มไปเที่ยวรอบโลก คราวนี้เสียงก็เลยแตกออกเป็นสองฝั่ง ทั้งฝั่งที่อยากทำต่อ และไม่อยากทำต่อ สุดท้ายแล้ว ทุกคนก็ต้องเห็นด้วยกับบริเจตผู้ที่เริ่มต้นขบวนการนี้มาก่อนใคร แต่นีน่าเองเธอก็มีความกลัวว่าจะถูกจับได้ ก็เลยบอกกับบริเจตว่า เธอทำต่อไปก็ได้ แต่มีข้อแม้เพิ่มว่า ทุกคนจะต้องไม่ซื้อของแพง ไม่ทำตัวอวดรวย เพราะมันจะทำให้ถูกจับตามองได้ง่าย
หลังจากวันนั้นพวกเธอก็ไปทำงานตามปกติ ยังคงทำการปล้นเงินกันทุกวันแบบปกติ แต่จังหวะชีวิตก็พาให้พวกเธอต้องเจอกับเรื่องวุ่นๆอีกครั้ง เมื่อบริดเจตนั้นแอบไปซื้อแหวนเพชรเม็ดใหญ่มาใส่ นีน่ามาเห็นพอดี เพราะพวกเธอตกลงกันแล้วว่าจะไม่ซื้อของแพงให้เป็นที่สงสัย นีน่าถอดถุงมือของบริดเจตออก และดึงแหวนออกจากนิ้ว โดยโน้ตทิ้งลงชักโครกและกดทิ้งลงไป เงินกว่าหลายหมื่นก็เลยหายวับลงชักโครกไปทำให้บริดเจตนั้นแอบงอนนิดหน่อย แต่พอพวกเธอปรับความเข้าใจกันได้แล้ว บริดเจตก็โยนลูกกุญแจตัวจริงให้นีน่า แต่บังเอิญว่าลูกกุญแจมันถูกโยนลงไปที่ท่อน้ำพอดี พวกเธอต้องซวยแน่เลยคราวนี้ ถ้าไม่มีลูกกุญแจตัวจริงไปเปิดตู้เก็บเงิน จะต้องถูกสงสัย และถูกสอบสวนแน่นอน นีน่าไม่รู้จะทำไงดี เพราะเธอต้องใช้กุญแจลูกนี้ไปเปิดตู้เก็บเงิน อยู่ในห้องน้ำนานก็ไม่ได้ เพราะมันอาจจะเป็นที่น่าสงสัย นีน่าเลยจำเป็นจะต้องออกจากห้องน้ำก่อน แล้วปล่อยให้บริดเจตคิดหาวิธีคนเดียวไปก่อน จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่ดูกล้องวงจรปิดอยู่ แล้วเริ่มสงสัยว่าทำไมบริดเจตนั้นไม่ออกจากห้องน้ำสักที จากนั้นบริดเจตก็โทรไปขอความช่วยเหลือจากดอนและบ๊อบ ซึ่งบ๊อบก็ทำตามโดยการเอาลูกกุญแจอีกลูกมาให้แจ็คกี้ที่ทำงาน ให้แจ็คกี้เอาขึ้นไปให้นีน่าไขตู้เก็บเงินได้อย่างไม่น่าสงสัย ซึ่งกว่าบ๊อบจะมาถึงที่ธนาคารนั้นก็กินเวลานานไปมากๆ ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องลงมาที่ห้องน้ำมาดูว่าบริดเจตนั้นทำอะไรทำไมถึงได้อยู่ในห้องน้ำเป็นเวลานาน พอกลับเข้าไปก็พบว่าบริดเจตกำลังโวยวายอยู่เรื่องการทำความสะอาดห้องน้ำว่ามันสกปรกมากก็เลยต้องใช้เวลาทำนาน ทำเอาเจ้าหน้าที่นั้นต้องถอยออกมาเลยทีเดียว ส่วนแจ็คกี้ เมื่อเธอได้ลูกกุญแจแล้ว เธอก็จะรีบขึ้นลิฟต์เอาไปให้นีน่าที่ชั้นทำเลเอกสาร
แต่วิธีการของพวกเธอนั้นมันย่อมไม่ธรรมดาอยู่แล้ว แจ็คกี้ไม่ได้ขึ้นลิฟต์เอง เพราะว่าเธอเจอกับชายสองคนที่ลิฟต์ จู่ๆเธอก็แกล้งโวยวายขึ้นมาว่าพวกเขาจะจีบเธอ แล้วเธอก็คว้างหมากฝรั่งที่หุ้มกุญแจเอาไว้ปาเข้าไปติดในลิฟต์ ชายสองคนนั้นก็งงว่าแจ็คกี้ทำอะไร พอมาถึงชั้นที่บริดเจตอยู่ลิฟต์ก็ถูกเปิดออก บริดเจตพุ่งเข้ามาเอาหมากฝรั่งที่ติดอยู่ที่ผนังลิฟต์ แกล้งโวยวายที่ผู้คนไม่รักษาความสะอาดกัน ชายสองคนนั้นก็พากันงงกว่าเดิมว่าสาวๆพวกนี้ เธอทำอะไรกันแน่นะ แล้วบริดเจตก็เอาลูกกุญแจขึ้นไปให้นีน่าได้ทันเวลา เพราะนีน่าเธอถ่วงเวลาทำลายเงินอย่างช้าๆมานานแล้ว พยายามแกล้งไขกุญแจจนแบรี่ต้องเข้ามาช่วย แต่สุดท้ายคือบริดเจตมาทันเวลาพอดี บริดเจตส่งข่าวไปบอกกับดอนและบ๊อบว่าทุกอย่างสำเร็จไปได้ด้วยดีทำให้สองหนุ่มนั้นโล่งใจ
หลังจากที่วันที่เกิดเรื่องวุ่นๆในวันนั้น แบรี่ก็มาดักรอนีน่า แล้วเขาก็บอกกับนีน่าว่าเขารู้นะ ว่านีน่ากำลังทำอะไรอยู่ แบรี่อยากให้นีน่าหยุดการกระทำนี้เสียที พวกเธอทั้ง3คนก็เลยปรึกษากัน เพราะรู้ว่าแบรี่นั้นแอบชอบนีน่าอยู่ นีน่าก็เลยไปขอออกเดทกับแบรี่ เพราะคิดว่าจะกล่อมแบรี่เข้ามาร่วมทีมปล้นได้ เพราะทางบ้านของแบรี่นั้นก็ค่อนข้างลำบาก เพราะเขาต้องคอยดูแลแม่ที่ป่วยหนักอยู่ แต่แบรี่ก็ปฏิเสธไป เพราะคิดว่านีน่าต้องมาไม่ดีแน่ๆ วันต่อมาบริดเจตก็เลยไปต่อว่าแบรี่ แล้วยังโน้มน้าวให้แบรี่เข้ามาร่วมทีมจนได้ บริดเจตนั้นเธอมีชุดคำพูดที่ทำให้คนเชื่อและยอมร่วมมือกับเธอ สุดท้ายแล้วแบรี่ก็ยอมร่วมทีมด้วย แต่ที่แบรี่ยอมร่วมทีมปล้นกับบริดเจตมันไม่ใช่เพราะนีน่า แบรี่บอกว่านีน่าเป็นผู้หญิงที่มีค่าต่อเขามากกว่านั้น จังหวะนี้เองที่ทำให้นีน่านั้นหลงรักแบรี่ขึ้นมาจริงๆ หลังจากที่แบรี่เข้ามาร่วมทีม ทุกคนก็ทำงานกันอย่างสะดวกมากขึ้น และทำให้แบรี่กับนีน่ามีโอกาสสานสัมพันธ์ต่อกันมากขึ้น แต่ใครจะไปคิดว่าทั้งคู่จะแอบไปจูบกันในตู้เสื้อผ้า จนป้าบริดเจตเข้าไปเจอแบบนั้น จนเวลาผ่านไป 3 ปี บริดเจตจัดงานปาร์ตี้ที่บ้าน เธอสังเกตเห็นชายแปลกหน้าคนหนึ่งมามองเธอที่หน้าบ้าน พอเธอกลับไปทำงานที่ธนาคาร เธอก็เจอกับชายคนนั้นอีกครั้ง เขาคือเจ้าหน้าที่ตรวจสอบจากธนาคารกลาง เขามาบอกกับผู้จัดการธนาคารว่า พนักงานที่นี่นั้นมาขโมยเงิน แต่ผู้จัดการก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะระบบความปลอดภัยของธนาคารนั้นถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี ในที่สุด ทุกคนที่อยู่ในขบวนการปล้นทั้งหมดก็ถูกจับมาสอบสวน ตำรวจไปจับพวกเขาในขณะที่บางคนกำลังขนเงินหนีไปพอดี แต่ว่าทางตำรวจก็ไม่มีหลักฐานที่แน่นหนามากพอที่จะเอาผิดได้ พวกเขาก็เลยไม่ได้รับโทษอะไร แต่ต้องเอาเงินทั้งหมดที่มีนั้นมาคืน แลกกับการที่ไม่ต้องรับโทษ พวกเขาก็เลยมีโอกาสรอดและแยกย้ายกันไปใช้ชีวิต ผ่านไป 8 เดือน พวกเขากลับมาเจอกันอีกครั้ง หลังจากที่ถูกจับได้ ทั้งสามสาวมาเจอกันที่บาร์แห่งหนึ่ง บริเจตพาทุกคนไปที่ห้องลับห้องหนึ่งของบาร์ และในนั้นมันก็มีเงินจำนวนมหาศาลอยู่ในห้อง ทั้งสามคนก็กรี๊ดดีใจที่จะมีเงินใช้ไปตลอด มันเป็นเพราะว่าบริเจตแอบเอาเงินส่วนหนึ่งมาซ่อนไว้ที่นี่ แล้วมันก็มากพอที่จะทำให้พวกเธอสบายไปตลอดชีวิต แล้วหนังก็จบลง นับว่าอาชญากรรมครั้งนี้ทั้งโหด แปลก และทั้งตลกที่สุดเท่าที่เคยมีมา